สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อสำรวจกันเรื่องพลังของเมตตานะครับ จากงานเขียนของท่านอาจารย์พุทธรักขิตะ ชื่อเมตตา ปรัชญาและการปฏิบัติแห่งรักอันไพศาล เราจะมาเจาะลึกกันว่าเมตตาคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีพลังยังไง ฝึกฝนกันยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ก็คำว่าเมตตาเนี่ยนะคะเอ่อมันลึกซึ้งกว่าแค่ความรู้สึกชอบพอนะคะ แต่มันคือความปรารถนาดีแบบว่าจริง ๆ จัง ๆ เลย อยากให้คนอื่นมีความสุข ปลอดภัย ปราศจากความทุกข์ เป็นความรู้สึกที่แผ่ออกไปแบบไม่มีขีดจำกัดนะคะ ไม่มีเงื่อนไข ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ก็อืมเหมือนความรักที่แม่มีต่อลูกคนเดียวเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูทรงพลังมากเลยครับ มีเรื่องเล่าเบื้องหลังด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับกรณียเมตตาสูตร เรื่องพระภิกษุ ห้าร้อย รูปที่เอ่อไปปฏิบัติธรรมในป่าแล้ว เหมือนเจอเทวดารบกวนจนอยู่ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก แล้วพอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องเข้าเนี่ยนะคะ ท่านไม่ได้บอกให้ไปสู้รบหรือทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่ท่านกลับสอนบทสวดกรณียเมตตาสูตรนี้ให้เพราะกลุ่มภิกษุท่านกลับไปนะคะ แล้วก็ไปสวดไปเจริญเมตตาตามที่พระองค์สอน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อเทวดาเหล่านั้นนะคะจากที่เคยแบบไม่เป็นมิตรเลย ก็กลับกลายมาเป็นมิตร มาช่วยดูแลมาต้อนรับอย่างดีเลย อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยนะคะ ว่าเมตตามันเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้จริง ๆ ลดความขัดแย้งได้
ครับผม แล้วการที่เราจะแผ่เมตตาให้มันมีพลังแบบนั้นได้เนี่ย คนปฏิบัติเองต้องมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เหมือนในสูตรก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วย
อ๋อค่ะ ในสูตรก็กล่าวถึงคุณธรรมไว้เหมือนกันค่ะ มีอยู่ สิบห้า ประการ ซึ่งเราอาจจะมองเป็นกลุ่มๆก็ได้นะคะ อย่างเช่น กลุ่มที่เกี่ยวกับความซื่อตรง ความสามารถ อย่างการเป็นผู้กล้าหาญซื่อตรง หรือกลุ่มที่เกี่ยวกับความอ่อนน้อมถ่อมตน แบบว่าว่าง่าย อ่อนโยน ไม่เย่อหยิ่ง แล้วก็มีกลุ่มที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเรียบง่าย สันโดษ เลี้ยงง่าย ไม่คลุกคลีทำกิจน้อย สงบเสียม อะไรแบบเนี้ยนะคะ
ครับครับ คือคุณสมบัติพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออเป็นคนดีเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการสร้างสภาวะที่ที่มันเอื้อต่อการเกิดเมตตาจริง ๆ เพราะพอเราลดความยึดติดในตัวเองลง ลดความวุ่นวายต่างๆ ลง จิตใจมันก็จะสงบขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะแผ่ความปรารถนาดีออกไปได้ง่ายขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือการปรับวิถีชีวิตกับการฝึกจิตนี่มันไปด้วยกันจริง ๆ แล้วการฝึกที่เรียกว่าเมตตาภาวนาล่ะครับ อันนี้ทำยังไงครับ เห็นว่ามีขั้นตอนอยู่เหมือนกันค่ะ หลักๆ เลยก็คือการเจริญสมาธิโดยใช้เมตตาเป็นอารมณ์กรรมฐานนะคะ เริ่มต้นง่าย ๆ เลยค่ะ คือการแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน พูดในใจหรือออกเสียงเบาๆก็ได้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากทุกข์อะไรแบบเนี้ย พอจิตเราเริ่มเอ่อชุ่มชื่นด้วยเมตตาต่อตัวเองแล้วนะคะ ก็ค่อยๆ ขยายวงออกไป นึกถึงคนที่เราเคารพรัก พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อนสนิท แล้วก็แผ่ความรู้สึกดีๆ แบบเดียวกันให้เขา
ครับ แล้วก็ขยายไปถึงคนที่เรารู้สึกเฉยๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คนที่เรารู้จักแต่ไม่ได้รู้สึกรักหรือเกลียดเป็นพิเศษ ก็แผ่ให้เขาด้วย
แต่แต่ที่ผมว่าท้าทายมากๆเลยคือการแผ่ไปถึงคนที่เรา ไม่ชอบหรือแม้กระทั่งศัตรู อันนี้มันฟังดูขัดกับความรู้สึกมากๆเลยนะครับ มันจะมันจะทำได้จริงเหรอครับ
ค่ะที่เรียกว่าการทลายกำแพงในใจเรา ปกติเนี่ยใจเรามันจะแบ่งแยกตลอดเวลาใช่ไหมคะ ชอบคนนี้ไม่ชอบคนนั้น รักคนนี้เกลียดคนนู้น การฝึกแผ่เมตตาให้ศัตรูได้เท่ากับมิตรเนี่ยคือการฝึกให้เราก้าวข้ามการแบ่งแยกตรงนี้ไป ให้มองเห็นว่าลึกๆแล้วทุกคนก็อยากมีความสุข ไม่อยากมีความทุกข์เหมือนกันหมดๆไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือไม่ก็ตาม พอเราทำได้นะคะ จิตมันจะเปิดกว้างขึ้นมาก เป็นอิสระอย่างแท้จริงเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีแผ่แบบไม่เจาะจงบุคคลด้วยนะคะ คือแผ่ไปเลยทั่วทุกทิศทุกทาง ครอบคลุมสรรพสัตว์ทั้งหมด อันนี้จะยิ่งทำให้ใจเราไร้ขอบเขตจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นการฝึกที่ต้องใช้ความตั้งใจสูงมากเลยนะครับ แล้วผลของการฝึกเมตตาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ถูกวิธีเนี่ย มันส่งผลยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีอานิสงส์หลายข้อเลย
ค่ะ ในคัมภีร์ท่านก็กล่าวถึงอานิสงส์ไว้ถึง สิบเอ็ด ประการเลยนะคะ ที่เด่นๆ แล้วก็พอจะเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันเราได้ชัดๆ ก็เช่นเอ่อหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย อันนี้มันสะท้อนถึงความขัดแย้งในใจเราที่มันลดลงนะคะ ความสงบภายในมันเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
หรืออย่างเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ เทวดาคุ้มครอง อันนี้ก็อาจจะมองได้ว่าพลังงานบวก หรือความปรารถนาดีที่เราแผ่ออกไปเนี่ย มันส่งผลต่อปฏิสัมพันธ์ แล้วก็บรรยากาศรอบๆตัวเราจริง ๆ นะคะ
ครับ และมีข้อที่ว่า ไฟยาพิษหรือศัตราทำร้ายไม่ได้ด้วย อันนี้เอ่อบางทีก็ฟังดูเหมือนเหลือเชื่อนะครับ ในทางปฏิบัติเราควรจะเข้าใจเรื่องนี้ยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ อานิสงส์ข้อนี้อาจจะตีความได้หลายระดับนะคะ ในแง่หนึ่งก็อาจหมายถึงพลังจิตที่เกิดจากเมตตาฌานที่แก่กล้ามากๆ ซึ่งสามารถป้องกันภัยได้จริงๆ แต่ในแง่ปฏิบัติที่เราอาจจะสัมผัสได้ง่ายกว่า ก็คือเมื่อใจเรามันเต็มไปด้วยเมตตาแล้วเนี่ย ความประมาทมันจะลดลง สติมันจะดีขึ้น แล้วปฏิกิริยาของเราต่อสถานการณ์ที่อาจจะอันตราย มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ คือใจมันสงบกว่าเดิม นอกจากนี้ทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติค่ะ คือการหลุดพ้นจากกิเลส โดยเฉพาะความโกรธ ความเกลียดความพยาบาท เพราะเมตตามันเป็นธรรมะที่ตรงข้ามโดยตรงเลยที่จะเข้าไปฉลางกิเลสพวกนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเมตตานี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆลอยๆ แต่เป็นเหมือนพลังที่ส่งผลได้จริง เหมือนเรื่องที่เราเล่ากันมา อย่างพระพุทธเจ้าทรงแผ่เมตตาปราบช้างนาลาคีรีที่กำลังตกมัน หรือแม้แต่เรื่องวัวที่รอดจากนายพราน เพราะกำลังให้นมลูกด้วยความรักอะไรแบบนี้ เรื่องเหล่านี้ก็ยิ่งตอกย้ำพลังของเมตตาใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องเล่าเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าเมตตาที่มันเข้มข้นแล้วก็จริงแท้เนี่ย มันสามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งรอบข้างได้จริง ๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเสมอไปนะคะ แต่มันเป็นการแสดงออกถึงพลังของความสงบ ความไม่เบียดเบียน ซึ่งมันสามารถระงับความก้าวร้าว ความรุนแรง หรือแม้แต่ปกป้องคุ้มครองได้จริง ๆ ค่ะ ทั้งในระดับบุคคล แล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงระดับสังคมได้เลย
ครับผม ฟังทั้งหมดแล้วก็พอจะสรุปได้ว่า เมตตาก็คือการฝึกฝนความปรารถนาดีต่อผู้อื่นอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง ทั้งทางกายวาจาและใจ เป็นทั้งแนวทางการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นการฝึกจิตที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดต่อนิดนึงนะคะว่า ในโลกทุกวันนี้ที่เราเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความขัดแย้งเยอะแยะไปหมดเนี่ย ถ้าเรานำหลักเมตตามาปรับใช้อย่างจริงจังมากขึ้น